ก็สวัสดีครับผมวันนี้จะมาเล่านิยายเรื่องเทพบุตรตกสวรรค์นะฮะ เป็น แนว แอคชั่นแฟนตาซีนะผมนะผจญภัยก็มาเช่นกันนะผมนะ โอเคขอเชิญรับชมได้เลยครับ โอเคครับผมข้อมูลเบื้องต้นนะข้อมูลเบื้องต้นเป็นนิยายเกี่ยวกับพระเอกซึ่งเป็นเทพบุตร แห่งเทพมาเป็นบุตรแห่งเทพซึ่งตกจากท้องฟ้านะผมนะ เทพบุตรแห่งท้องฟ้าตกจากสวรรค์นะผมนะมาอยู่ในโลกที่ไกลแสนไกลนะผมนะ ซึ่งไม่สามารถที่จะกลับมาได้ผมนะเป็นเพราะอะไรนั้นนะเชิญรับชมได้เลยครับผม โอเคผมตัดมาจากเทพนะฮะโอ้ยสุดยอดเลย จากเทพแห่งหนึ่งฮะมีพระมหาเทพผู้ยิ่งใหญ่ฮะนามว่านิรเนตรเนาะ <laughs> โคตรเท่นิรเนตร เป็นเทพที่ปกครอง ของอาณาจักรเรจินอาณาจักรเรจินเป็นอาณาจักรเทพนะฮะ อาณาจักรนี้อยู่ไกลสุดลูกหูลูกตานอกอาณาจักรวาลในจักรวาลมีกาแล็กซี่อยู่นะนี่จะเล่าเรื่องอาณาจักรอยู่ที่ไหนนะฮะ มีกาแล็กซี่อยู่กาแล็กซี่คือดวงดาวนั่นเองนอกเหนือ จากนั้นมีดาราจักร28ดาราจักรคือ1เอกภพ30เอกภพคือ1อาณาจักรวาล100อาณาจักรวาลคือสหัสสะ นิรันทะอสังขยะมหาเวตะโพธิยันสตะวีสัตตะเอกภวะโคตรภูจักรวาลโอ้ยเหนื่อย จักรวาลบ้าอะไรชื่อยาวขนาดนี้วะ <laughs> คือสิ้นสุดของจักรวาล แล้วนอกนั้นก็เป็นหินทั้งหมดนะอันนี้คือสิ้นสุดของจักรวาลแล้วครับผมนะ ชื่อยาวขนาดนี้ก็สิ้นสุดแล้วแหละ <laughs> แต่ในอาณาจักรเลจินนะมีหนุ่มคนหนึ่งนามว่าเนินฟ้านะผมนินฟ้านะเป็นบุตรชายเป็นบุตรของอาณาจักรแห่งนี้นะผม เป็นบุตรชายด้วยนะฮะนินฟ้า ชื่อเพราะอยู่นะฮะหน้าตาดีน่าดูนะ แล้วจะเป็นบทสนทนาผมนะโอเค เมื่อยจังเลย <laughs> วันนี้จะไปเล่นที่ไหนดีเสด็จพ่อไม่ให้ออกไปข้างนอกราชวังซะด้วยตอนนี้พลังข้าพลังเทพของข้ายังเทียบเสด็จพี่ไม่ได้เลย เสด็จพี่น่าจะเก่งน่าดูนะผมนะ สาวใช้นางหนึ่งได้เดินมาและพูดว่าคุณชายเพคะได้เวลาไปเรียนหนังสือแล้วค่ะนี่ โดนสาวใช้ตำหนิแล้วทีนี้พระเอกของเราตอบอย่างเซ็งๆว่า ทำหน้าเบื่อโลกเลยโอ้ยไม่อยากจะไปเลย ขี้เกียจไปเรียนนะผมอะเป็นเรียนเปิดเทอมครับเปิดเรียนครั้งแรกแล้วนะขี้เกียจพระเอกขี้เกียจซะแล้ว <laughs> โอเคโอเคจะไปเดี๋ยวนี้แหละสาวใช้ทำหน้าแบบดุๆไม่งั้นดิฉันจะบอกท่านเมนินนะคะ โอ้โหพูดอย่างนี้เลย <laughs> ท่านเมนินคือพี่สาวของพระเอกนะผมนะ <laughs> พี่สาวนะพี่สาวโดนพี่สาวด่านะ <laughs> พระเอกตอบอย่างกลัวๆว่าครับผมจะไปเดี๋ยวนี้นะครับ <laughs> รีบไปนะไม่งั้นโดนพี่สาวจวกแน่นอนนะ <laughs> เพราะว่าพระเอกกลัวพี่สาวมากครับผมนะ <laughs> สงสัยสนิทกันน่าดู ตัดมาที่ห้องเรียนพระเอกได้เดินมาถึงได้เจอกับสาวเป็น ขุนนางเทพตระกูลพายแสงจันทร์นะนี่ขุนนางตระกูลขุนนางนะตระกูลพายแสงจันทร์นะ พระเอกเจอนางพูดว่าสวัสดีเหมยลี่ สงสัยน่าจะรู้จักนางคนนี้กับนางคนนี้นะฮะเพราะว่าพระเอกเนี่ยเป็นบุตรของพระราชานิรเนตรเลยนะโอ้โหสุดยอดเลย เหมยลี่เลยพูดอ่อนแบบอ่อนน้อมว่าเอาถ้าพูดอ่อนน้อมมานะสวัสดีค่ะคุณชายโอ้เรียกคุณชายด้วยนะ <laughs> ดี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  พระเอกนั่งเก้าอี้ระหว่างกับเหมยลี่ เป็นขุนเหมยลี่เป็นขุนนางเทพตระกูลอาณาจักรเรจินแห่งนี้เป็นตระกูลมือขวาเลยก็ว่าได้โอ้โหสงสัยแข็งแกร่งมากครับผมที่เป็นตระกูลมือขวาของพ่อพระเอกได้เนี่ยก็คือแข็งแกร่งนะฮะ เพราะว่า อาณาจักรเทพเนี่ยก็คือ มีอายุเป็นหลายๆหมื่นปีแน่นอนนะฮะผมการันตีอย่างนั้นนะ ในห้องมีจากหลาย เป็นหนึ่งพุทธว่าได้ในห้องก็มีคนจากหลายตระกูลมารวมกันแต่ละคนก็มีฝีมือเก่งๆกันทั้งนั้น โอเคโอ้โหสุดยอดเลยสงสัยมาจากหลายตระกูลจริงนะฮะเพราะว่ามีแต่คนฝีมือเก่งทั้งนั้นพระเอกถามนางด้วยความสนใจว่าเธอรู้จักศึกเทพเจ้าไหม ตระกูลก็เลยพระเอกก็เลยสนใจอะไรบางอย่างขึ้นมานะว่าถามว่าเธอรู้จักไหมไม่รู้จักก็ไม่ก็แล้วไป <laughs> โอเค ตัดมาที่โอเคครับผมตัดมาที่ส่วนบทสนทนานะฮะกระบอกรู้จักเพคะเหมยลี่ตอบแบบสบายๆสงสัยเรียนมาเยอะนะ <laughs> เป็นประวัติศาสตร์นะเพราะว่ามันผ่านมาเกือบ300กว่าปีแล้ว จากเทพนะฮะ ศึกเทพนั้นเป็นเหมยลี่ก็ได้อธิบายนะฮะศึกเทพนั้นเป็นศึกระหว่างเทพจากจักรวาลอื่นมีแสนยานุภาพมาก จักรวาลถูกทำลายไป ในที่นั้น30อนันตจักรวาลโอ้โห30อนันตจักรวาลนี่ถือว่าเยอะมากครับผมนะมันเกือบถึงอาณาจักรเลจินเลยครับผม แต่อาณาจักรเลจินของเราไม่ได้เข้าร่วมศึกนั้นก็เพราะเป็นเทพผู้สร้างสรรพสิ่งที่
ไม่มีคนที่ยิ่งใหญ่แค่ไหนไม่สามารถ หาสถานที่พบได้สถานที่นี้พบได้ก็เหลือแต่ว่าจะบำเพ็ญถึงขั้นเทพสูงสุดที่เกือบรวบรวมเศษซากของสิ่งมีชีวิตก็ไม่สามารถที่จะหาที่นี่เจอได้โอ้โหสงสัยดีหายากมาก <laughs> เพราะงั้น ต้องสู้หรือเพื่อแย่งชิงความได้เปรียบที่จะสุ่มว่าใครจะมาสถานที่นี้ได้ก็คือต้องแข่งขันกันนะผมนะ ไม่ว่าจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนต้องแข่งขันเพื่อจะมาอาณาจักรเลจินได้นะโอ้โหคืออาณาจักรพระเอกนี่คือโคตรพ่อโคตรแม่ <laughs> ยิ่งใหญ่มากเลย <laughs> เออ เออ ใครจะมาสถานที่นี้ได้สุดขอบเขตจักรวาลนั้นกว้างใหญ่แต่อาณาจักรแห่งนี้คือขอบเขตของจักรวาลนั่นเอง พระเอกตอบอ๋ออย่างนี้อย่างนี้นี่เองโอ้ยข้าก็ได้ยินเสด็จแม่เล่าให้ฟังนะ <laughs> ถามเพื่อ
โอเคโอเค ก็คือเสด็จแม่เคยเล่าให้ฟังอยู่เลยไม่รู้ตัวว่าพวกเราสูงส่งเพียงนี้ก็คือโอ้โหสุดยอดมากต้องแข่งขันกันนะเพื่อที่มาจากในจากนี้ได้ สักพักคุณครูก็เดินมาและพูดว่า ผมขอสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เปิดเรียนวันแรกนักเรียนหน้าใหม่เยอะเลยกับผมขอแนะนำตัวครับ ผมชื่อว่าวีรการเป็นคนนามตระกูลการพิธีโอ้โหตระกูลการพิธีชื่ออย่างเท่เลยวีรการก็เท่ด้วยนักเรียนต่างตกใจอะไรนะตระกูลนี้เคยร่วมศึกสงครามครั้งนั้นครั้งก่อนนี่โอ้ตระกูลนี้คือเทพมากครับผม เคยร่วมศึกสงครามนะฮะและครูก็บอกว่าใจเย็นใจเย็น <laughs> อย่าเพิ่งตกใจไปนะฮะ ได้คุณครูก็เลยพูดว่าผมได้ข่าวว่ามีคุณชายจากชื่อพระวงศ์มาเรียนด้วยเหรอ โอ้ คุณครูก็เลยแบบตกใจนิดนึงนะว่ามีคุณชายมาด้วย และคุณครูก็ได้เห็นพระเอกนั่งอยู่นะฮะและคุณครูก็ได้เดินไปคำนับหนึ่งครั้งนะฮะและพูดว่า ข้าฝ่าละอองธุลีพระบาทครับผม พระเอกก็ตอบว่าไม่ต้องขนาดนั้นหรอกคุณครูมาทำหน้าที่อะไรวะหน้าที่เจ้าเถอะคุณครูก็เลยตอบความด้วยความองอาจว่า ข้ากระหม่อมขอเดชะเอาใส่เป็นทหารนะเนี่ย <laughs> โหพูดเก่งขนาดนี้ <laughs> ราชาศัพท์ซะด้วย <laughs> แล้วครูก็เดินมาสอนตามปกตินะผมนักเรียนพระเอกก็ได้อยู่ในห้องไป แล้วก็ตัดมา พระราชวังนะผมในพระราชวังนะ ได้มีพระราชาตรัสสั่งให้ตระกูลเสียมราชนะมาเข้าเฝ้าตระกูลนี้นะครับผมนะ พระกูลเสียมราชนี่ได้ ร่วมศึกครั้งก่อนนะแล้วก็พระราชานี่ได้สั่งให้ตระกูลเสียมราชนี้ได้สืบอะไรบางอย่างด้วย เป็นตระกูลเก่าแก่โบราณนะ เก่าแก่โบราณกว่าจักรวาลซะอีกครับผมนะพี่ๆของพระเอกก็นั่งข้างๆนั่งข้างล่างนะเพื่อเฝ้าดูคนตระกูลนี้ฮะเป็นตระกูลอันตรายมากครับผม เพื่อควบคุมนะควบคุมความหยิ่งผยองของตระกูลนี้พี่ๆของพระเอกนะเลยมานั่งอยู่ด้วยนะพี่ๆของพระเอกไม่ใช่ว่าขี้ๆนะ <laughs> เก่งเหมือนกันนะผม <laughs> ซึ่งอันตรายอย่างยิ่งนะเพราะมีพลังเทียบเท่าราชวงศ์เลียจิตเลยเนี่ยโอ้โหแต่ตระกูลเสียมราชเนี่ยยอมมาอยู่ใต้อานัตนะเพราะว่า กลัวอะไรบางอย่างในราชวงศ์นี้นะฮะ คือตอนแรกนี่เป็นตระกูลเลจินนะฮะตอนนี้เป็นราชวงศ์นะผมเพราะว่าแข็งแกร่งสุดนะ <laughs> บุตรของกษัตริย์นิรเนตรนะมี9พระองค์นะได้แก่พี่คนสาวคนโตนะที่บอกไปข้างต้นนะ ที่พระเอกกลัวนะ <laughs> ชื่อเมนินนะพี่สาวคนโตเป็นพี่สาวคนโตแล้วนะ แล้วก็พี่ชายคนรองนะชื่อจินซานนะฮะพี่ชายคนที่3ชื่อนิรเดชนะผมนะคนที่3นี่ก็คือแบบไม่ชอบขี้หน้าพระเอกมากเลย ตอนในประเทศพระเอกหลายครั้งแล้วนะในนิรเดชเนี่ยพี่ชายคนที่3เนี่ย พี่สาวคนที่4นะชื่อหนานปิงนะฮะเอาเนี่ยเป็นคนจีนมั้งเนี่ย <laughs> พี่สาวคนที่5นะชื่อหวังลี่นะครับผมโอ้โห พี่ชายคนที่6ชื่อเจิ้งฉินนะโอ้โหคนจีนมาเยอะวะ ทำไมเยอะจังวะ พระเอกคนที่7นะผมนะโอ้โห ชื่อนินฟ้านะผมนะน้องชายนินฟ้านะโอ้โหหน้าตาจิ้มลิ้มจ้ะ <laughs> โอเคน้องสาวคนที่8ชื่อทับทิมนะชื่อเพราะดีทับทิมนะน้องชายคนที่9ชื่อลอยนะครับผม9คนนี้มี9คนนี้ล้วนเป็นบุตรของพระราชานิรเนตรนะผมตัดมาด้านพระเอกนะมีนักเรียนกลุ่มหนึ่ง พูดว่าพระเอกว่าพูดว่าพระเอกนะผมนะว่าเสียหายเลยนะโอ้แบบดูถูกนะครับผมนะอยู่ในห้องเรียนนะ นายน้อยพลังของท่านยังไม่ตื่นเลยนี่แสดงว่าท่านไม่มีพรสวรรค์ทีนะครับ คนที่พูดคือเฉินนะเป็นตระกูลขุนนางเช่นกันนะผมนะ พูดแนบแนมพระเอกโดยไม่มีคุณสมบัตินะฮะ คุณหนูเหมยลี่พูดเลยพูดว่าพวกเจ้าไม่รู้หรือไงว่านายน้อยเป็น ลูกของท่านนิรเนตรนะ และไอ้เฉินก็บอกว่าก็ข้าได้รับคำสั่งมาจากท่านนิรเดชเพื่อทำให้นายน้อยลาออกถึงจะเรียนไปก็ไม่สำเร็จหรอก ตายเปล่าๆ <laughs> พูดดูถูกพระเอกเนี่ยมันเจอพระเอกเล่น <laughs> ครูเหมยลี่เลยจูงมือพระเอกไปเลยบอกพระเอกไปว่าถ้าต้องแข่งท่าน ต้องแข็งแกร่งขึ้นเพื่อจะลบความสบประมาทในครั้งนี้ พระเอกก็งงๆนะที่ถูกดึงแขน <laughs> งงมากเลยถูกเฉยๆก็ถูกด่านะดึงแขนออกจากห้องไปเลยนะเพื่อออกมาจากวงสนทนานะผมนะ แล้วก็ตอบว่าเข้าใจแล้วแหละแล้วก็เดินออกมาข้างนอกครับผม จะไปไหนไม่รู้นะโอเคตัดมาทางพระราชวังนะฮะพระราชวัง พระราชาถามว่าอาณาจักรโอราจักรพรรดิ ตอนนี้มีความเคลื่อนไหว อะไรไหมตระกูลเสียมราชก็ตอบว่าไม่มีครับผม เรื่องราวตอนจะเป็นยังไงก็ติดตามตอนต่อไปครับผมนะ โอเคครับผมเริ่มตอนที่2นะฮะความเดิมตอนที่แล้วผมตระกูลเสียมราชได้มาเข้าเฝ้าพระราชานะฮะ ถามว่าโอราชจักรพรรดิได้เคลื่อนไหวหรือเปล่า ที่พระราชาเนี่ยได้ส่งตระกูลเสียมราชไปศึกสงครามด้วยเนี่ยอาจจะมีแผนอะไรบางอย่างแน่นอนนะ ตระกูลเสียมราชได้อธิบาย นะตระกูลเสียมราชได้อธิบายว่าตอนสิ้นสุดสงครามเทพนะฮะ ได้ โอราชจักรพรรดินี่ได้หายไปทั้งอาณาจักรเลยนะอาณาจักรโอราชนะฮะ อาณาจักรโอราชนี่มีความเก่าแก่มากเลยนับไม่ได้นะผมนับเป็นอสงไขยนะคืออสงไขยคือนับไม่ได้ผม แต่อาณาจักรหายไปนะตอนสิ้นสุดสงครามนะฮะ ก็งงเหมือนกันว่าทำไมถึงหายไปนะฮะพระราชาตอบว่างั้นเหรอ งั้นก็ขอบใจมาก แล้วพี่ชายคนรองก็เลยรู้เรื่องนี้ ก็เลยพูดว่ามีชายคนหนึ่งนามว่าทันตะซึ่งเป็น คนหาเหล่าทาสมาจากอาณาจักรโอล่าด้วย คนนี้อาจจะรู้เรื่องว่าอาณาจักรโอล่าหายไปไหนก็ได้เพราะว่าเป็นตระกูลฟูโมนนะผมเป็นตระกูลฟูโมนเป็นตระกูลที่สร้าง สรรพชีวิตและสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายนะฮะสร้างสิ่งมีชีวิตได้นะฮะทำไมถึงเอาทาสมาจากอาณาจักรโอล่าผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ทำไมได้ไปเอาทาสมาจากอาณาจักรนั้นมากันพระราชาบอกให้พี่รองไปสืบดูที่ตระกูลฟูมูล และพาทหารเทพเจ้าไปด้วยเผื่อเขาจะหักหลังเรานะฮะ ตระกูลฟูมูลนี้เป็นตระกูลของอาณาจักรเรจินนะทำไมถึงไปเอาทาสของอาณาจักรโอล่ามาผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะ เพราะว่าอาณาจักรโอล่าได้ เหมือนที่จะเสื่อมเสียไปเลยฮะเสื่อมเสียคือหายไปเลยนะจากที่สุดสงครามคืออาณาจักรหายไปเลยนะฮะแต่ตระกูลฟูมูลนี่เข้ามาต้องทำไมนะครับตระกูลฟูมูลมีอะไร มีส่วนเกี่ยวข้องหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ พี่รองก็ตอบว่าขอรับท่านพ่อตัดมาด้านพระเอกนะคุณหนูเหมยลี่คิดว่าจะสอนวิชาพระเอกนะฮะตอนนี้คุณหนูเหมยลี่ก็กับพระเอกก็อยู่สวนย่อมนะฮะ สวนย่อมนะสวนอุทยานนะฮะก็คือดึงแขนจะมาในห้องนะโดนพวกดูถูกไปก็ถูกดึงแขนเลย <laughs> จะคือจะสอนควบคุมพลังเทพให้พระเอกนะเพราะคุณหนูนั้นเป็นนางที่พระราชาหวังจะให้เป็นภรรยาในอนาคตนะฮะ โหเป็นภรรยาพระเอกนะสงสัยจะสวยน่าดูเหมยลี่ <laughs> พระเอกถามว่าเธอต้องการจะฝึกให้ข้าเหรอ คุณหนูเหมยลี่ตอบว่าข้านายน้อยท่านไม่มีพรสวรรค์นะ <laughs> ทำไมต้องตอกย้ำพระเอกด้วยวันนี้ <laughs> ไม่มีพลังก็ว่าไปอย่างนี้ไม่มีพรสวรรค์เนี่ย <laughs> ที่จะไปต่อสู้หรือศึกสงคราม <coughs> ท่านต้องไปเทือกเขามูลกับข้าพระเอกก็ตกใจว่าอะไรนะ เทือกเขามูลอย่างนั้นเหรอ <laughs> เทือกเขามันคืออะไรวะเทือกเขามูลเนี่ย โอ้พระเอกก็เลยตอบว่าเบี่ยงเบนไปโอ้ข้าไม่อยากไปที่นั่นเลยอ่ะเหมยลี่มองหน้า <laughs> แบบเอือมว่าไปที่นั่นถ้าจะดีมากนะคะ เพราะว่ามีสัตว์เทพมากมายพระเอกตอบแบบกล้ากลัวว่าเทือกเขานั้นเป็นความลับของตระกูลของเธอไม่ใช่เหรอ เหมยลี่จับแขนพระเอกด้วยพาพระเอกไป พอเดินมาถึงโอ้โห สวยมากครับผมฮะ ป่าเขียวขจีนะมีธารน้ำไหลผ่านนะโอ้โหมีแรงกดดันด้วยนะผมนะ อาณาจักรคือแบบตระกูลของพายแสงจันทร์เนี่ยก็คือแบบเป็นตระกูลสีเหลืองนะฮะ ไม่ใช่เซตหยอนะ <laughs> ไม่อย่าไปคิดอย่างนั้นนะไม่เอาไม่เอา <laughs> อย่าไปคิดอย่างนั้นนะไม่เอาไม่เอาไม่เอา เป็นแรงกดดันมหาศาลนะจะทำให้เกิดความกลัวในจิตใจพระเอกนะผมโอ้สุดยอดเลย ให้ทำให้ บุตรของท่านนิรเนตรท่านอาณาจักรเลจินเนี่ยทำให้เกรงกลัวได้เนี่ยน่าจะ มหาศาลนะดูพลังกดดันเนี่ยแรงกดดันมหาศาลเนี่ยโอ้โห พระเอก จับมือเหมยลี่แน่นเลย <laughs> กลัวฮะเพราะว่าไม่เคยออกมาจากพระราชวังนะฮะเพราะไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยสักพักได้มีชายแก่คนหนึ่งเดินมานะฮะ เหมยลี่ก็เลยทักท่านอาวุโสไปนะฮะโอ้โหสงสัยเป็นอาวุโสของตระกูลใบแสงจันทร์นะฮะ ข้าขอคารวะท่านอาวุโส ชายแก่ตอบว่านี่เจ้าพาคนมาด้วยเหรอ เหมยลี่ตอบ นี่เป็นองค์ชายเหมยลี่ตอบนี่เป็นองค์ชายของอาณาจักรเลจิน ของเราค่ะเหมยลี่ก็ตอบเนี้ยชายแก่ก็เลยอึ้งไปนิดนึงก็เลยตกใจเลยหัวเราะว่าโอ้โห โอ้โหนั่นเหรองั้นเหรอเป็นซานตาคลอสป่ะวะเนี่ยโอ้โหเนี่ยอย่างนี้เองอย่างนี้เองเหมือนรู้เหมือนจะรู้ว่าพระเอกจะมานี่นะอย่างนี้นี่เองอย่างนี้นี่เองเนี่ย รู้มาหลายเรื่องแล้ว <laughs> ชายแก่เลยคำนับพระเอกนะต้องคำนับนะฮะเพราะว่าเป็นบุตรของอาณาจักรเลจินฮะ เป็นบุตรของพระราชาเลจินนะต้องคำนับพระเอกเพราะว่าพระเอกเนี่ยเปรียบเสมือนนายของผู้อาวุโสต้องให้แก่ขนาดไหนต้องเป็นลูกน้องนะฮะก็ต้องคำนับนะ และพระเอกได้พูดว่าองค์ชายน้อยเอ๋ยท่านรู้ไหมว่าข้าเป็นใคร พระเอกก็งงๆนะก็มากับเหมยลี่เมื่อกี้เนี่ยจะรู้ว่าท่านเป็นใครได้ไงวะ <laughs> พระเอกก็ตอบว่าข้าไม่ทราบแล้วพระอาวุโสท่านมันเป็นใครอ่ะ ก็ข้ามาเพิ่งมาเมื่อกี้เนี่ย แล้วก็ผู้อาวุโสก็กวนๆพระเอกนิดนึงก็หัวเราะโอ้โห ก็ข้าก็คือเทพเจ้าสูงสุดที่เฝ้าประตูมหาธาตุไงโอ้โห มหาโลกธาตุนะ เป็นเทพเจ้าสูงสุดเลยเหรอเนี่ยโอ้โหพระเอกก็ตกใจเนี่ยแห่งนี้ พระเอกก็ตกใจเลยโอ้โหเป็นเทพเจ้าสูงสุดเฝ้าประตูมหาธาตุเลยเหรอประตูมหาโลกธาตุนะโอ้โหใหญ่น่าดูมหาโลกธาตุ และข้าได้เป็นบรรพบุรุษของตระกูลพายแสงจันทร์ด้วยนี่ คือผู้อาวุโสคนนี้เป็นบรรพบุรุษของตระกูลพายแสงจันทร์นะโอ้โหไม่ธรรมดาเลย เพราะข้ามีความเชื่อว่าตระกูลเรจินของเจ้า มีพลังบางอย่างที่แม้ข้าก็ยังไม่อาจต้านทานได้โอ้โหตระกูลพระเอกเนี่ยคือ จะแข็งแกร่งมากครับผมนะ คือพระเอกเพิ่งรู้นะว่า เรจินนี่เคยตระกูลอาณาจักรเรจินนี่คือเป็นตระกูลมาก่อนนะฮะ น่าจะแข็งแกร่งมากนะผมที่จะ ให้ทำให้แบบ ผู้อาวุโสเนี่ยเกรงกลัวได้นะฮะพระเอกก็ตกใจเลยและถามต่อว่าพลังนั้นมันคืออะไรท่านอาวุโส พระเอกก็ตกใจนะว่าอะไรบางอย่างในประตูเรจินทำไมถึงทำให้ท่านเทพเจ้าสูงสุดที่เฝ้าประตูมหาโลกธาตุ ได้หวั่นกลัวได้ฮะท่านอาวุโสก็ตอบว่าข้าก็ไม่รู้เหมือนกันนะในอนันตจักรวาลนี้ข้าสามารถสร้างและทำลายได้นับครั้งไม่ถ้วนนะโอ้โหแข็งแกร่งมากเป็นเทพทำลายล้างได้เลยนะฮะคนนี้นะฮะแบบจะเก่งเกินไปแล้วแหละ <laughs> จนกระทั่งมีอาณาจักรมหาเทพโอราจักรพรรดิ ได้ถือกำเนิดขึ้นนะคนแก่นี้จะกลัวอาณาจักรนี้มากนะผมนะเทพมหาเทพโอราจักรพรรดิเนี่ยมหาเทพโอราจักรพรรดิได้ใช้พลังระบบสุริยะจักรวาลโอ้โหโคตรพ่อโคตรแม่จักรวาลโคตรพ่อโคตรแม่พลังระบบพลังระบบสุริยะจักรวาลเลยเนี่ย สยบเทพต่างจักรวาลได้โอ้โหสุดยอดเลยอะเพราะอะไรทำไมถึงอาณาจักรหายไปวะ งงไว้จนเทพต่างจักรวาลได้เสียศูนย์เสียสมดุล จนแม้กระทั่งได้เกิดหลุมดำขนาดใหญ่ดูด สิ่งที่เรียกว่าดาราจักรเข้าไปทำให้เกิดห้วงมิตินับล้านล้านตายเกิดตายเกิดไม่จบสิ้นโอ้โห แล้วผู้อาวุโสก็พูดว่า จนทำให้ตระกูลฟูมูลได้มหาพลังสยบและกระจัดกระจายอานุภาพไปทั่วเอกภพนะฮะ คือ เทพโอราชจักรพรรดินี่ได้ทำการใช้ พลังในระบบสุริยะจักรวาลทำการเสียสมดุลนะฮะ จนเสียสมดุลนะใช้พลังนี้เสียสมดุลเลยตระกูลฟูมูลเนี่ยใช้มหาพลังนะฮะสยบพลังระบบสุริยะจักรวาลของเทพมหาเทพโอราชจักรพรรดินะโอ้โห ตระกูลฟูมูลมันจะเก่งเกินไปแล้ว <laughs> โคตร อะไรวะ และก็จะกระจายอานุภาพไปทั่วเอกภพมาจนทำให้เกิดสิ่งมีชีวิตและมนุษย์ต่างๆเกิดขึ้นนะฮะโอ้โห ตระกูลฟูมูลนี่ทำให้เราเกิดขึ้นได้นะฮะต้องยกความดีความชอบตระกูลฟูมูลนะ และแยกเป็นหลายพลังด้วยกันนะความ มืดแสงพลังจักรวาลและความนึกคิดนะฮะก็เลยกระจัดกระจายไปนะฮะ และนอกเหนือจากความคิดของข้าแล้วแทบจะเป็นบ้าตายเลยคือใครเข้าไปคิดเนี่ยเป็นบ้าตายแน่นอนนะใครที่ฟังเรื่องนี้เป็นบ้าตายแน่นอนจนมาวันหนึ่ง มีชายนามว่าเรจินนะฮะเรจินนี่ก็คือ เป็นชื่ออาณาจักรของพระเอกนั่นเองนะผมได้เข้ามาหาข้าและใช้อะไรบางอย่างจนทำให้อนันตจักรวาลหายไปและห้วงมิติเวลาหายไปโอ้โหคนนี้แบบแข็งแกร่งมากเลยอะเป็นใครวะ มึงแข็งแกร่งอะไรขนาดนี้วะ คือตระกูลฟูมูลอาจจะหายไปด้วยนะครับผมนะห้วงมิติเวลาหายไป ก็คือไม่สามารถที่จะย้อนกลับ ไม่สามารถที่จะย้อนไปข้างหน้าไปข้างหลังได้ผมก็คือหายไปเลยนะฮะ และข้าลืมตาดูอีกทีก็มานั่งอยู่ใน เขตที่มีจักรวาลรายล้อมนะฮะและเขาคนนั้น นั่งบนที่นั่งในศาลานะศาลาเป็นศาลาไม้ด้วยนะครับผมและโพรงหินที่เป็นทรงกลมนะฮะเหมือนเราอยู่ในถ้ำนะฮะเป็นทรงกลมแบบนี้นะฮะเป็นทรงกลมแบบแล้วก็มีศาลาอยู่ในถ้ำด้วยนะครับผมนะ ที่ข้า คิดว่านั่นคือขอบเขตจักรวาลนะพระเอกก็เลยตกใจว่าอะไรนะ นั่นคือขอบเขตจักรวาลเหรอข้าคิดว่าอาณาจักรของเราคือขอบเขตจักรวาลซะอีกและคุณโนลี่เมยลี่เนี่ย ตกใจเหมือนกันนะว่าท่านอาวุโสเนี่ยท่านพูดอะไรออกมาทำไมท่านถึงคิดว่า ตรงนั้นคือขอบเขตของจักรวาลนะ แล้วพระผู้อาวุโสบอกว่าชายคนนั้นนี่แข็งแกร่งมากจนทำให้ข้าเนี่ยคิดว่าเขาคนนั้นแหละคือ เจ้าของจักรวาลทั้งปวงนะครับผมโหสุดยอดมากเลย ไม่ว่าใครก็ไม่ว่าเทพต่างจักรวาลว่าไม่สามารถที่จะทำอะไรเขาได้นะฮะ เป็นชื่อของอาณาจักรพระเอกซะด้วยนะครับผมนะก่อนที่ชายคนนี้จะหายไปนะฮะหายไปปริศนามากครับผม และได้บอกกับข้าว่า ข้าจะสร้างอาณาจักรเรจินขึ้นมาและข้าจะให้เจ้าดูแลประตูโลกธาตุเนี่ยดูแลประตูโลกธาตุเห็นไหมตอนแรกเลยฮะให้เจ้าประตูดูแลประตูโลกธาตุในวันใดวันหนึ่งจิตของเทพจะหลอมรวมเป็นหนึ่งนะฮะอันนี้คือคำใบ้นะครับผมนะ ผู้นั้นจะได้ยินเสียงเรียกของจักรวาลคนนั้นจะได้รับพลังของข้าพลังนี้ชื่อว่าอะไรนั้น ต้องรู้ว่าจิตที่เป็นอนันต์นั้นซ่อนอยู่ที่ไหนจิตที่เป็นอนันต์คืออะไรนั้น ก็ต้องติดตามตอนต่อไปนะครับผมนะโอ้โหสุดยอดมากครับผม โอ้โหแบบโคตรเท่อะคือเป็นนิยายโคตรเท่นะครับผมนะ เป็นนิยายที่แบบสุดยอดมากนะผมนะก็สามารถที่เข้าไปดูได้ครับผมนะที่บุตรตกสวรรค์นะในแอปเด็กดีนะครับผมนะโอเค แอปนี้ก็คือผมไม่ได้ขอลิขสิทธิ์นะผมมานี่เลยฮะ ผม มาพากย์เลยครับผมไม่ได้ขอลิขสิทธิ์เขาเลยนะ <laughs> หน้าด้านนะหน้าด้านหน้าด้านแต่เขาไม่จับผมหรอกฮะ เขาก็รู้ว่าใครเขียนนะ <laughs> ผมก็เขาก็รู้อยู่ว่าคนพากย์กับคนเขียนนะคนเดียวกัน <laughs> โอเคครับผมนะตอนที่3ตอนต่อไปเดี๋ยวผมจะแต่งให้เสร็จนะผมนะแล้วก็จะมาพากย์ให้ทุกคนดูนะครับผมสำหรับนี้ก็สวัสดีครับ